อัสสลามุอะลัยกุม น้องๆนักเรียนชั้นป หนึ่งทุกคนนะครับ พบกับคุณครูมุสลิมีนเจ๊หลงเช่นเคยนะครับ Welcome to English class. Uh, my name is my name is Muslimin นะครับ Today we are going to study about how to read U to Z นะครับ วันนี้ก็จะมาเรียนรู้นะครับการอ่านออกเสียงตัวอักษร U ถึง Z เช่นเคยนะครับอ่ะ If you're ready, let's go. อ่า the first one นะครับตัว U นะครับตัว U เนี่ยอ่านออกเสียงเป็นอะอะนะครับสระอะนะครับ ตัวแรกนะครับอะอะ umbrella อะอะ umbrella อ่าต่อไปนะครับด้านล่างอะอะ uncle อะอะ uncle นะครับ ตัว N เนี่ยออกเสียงเหมือนงงตัวงองูนะครับ ตัวงองู uncle ครับต่อไปคำนี้นะครับตัว U นะครับ ไม่ออกเสียงเป็นอะแล้วนะครับ แต่ว่าจะออกเสียงเป็น U นะครับ ตัวยอยักษ์นะครับ ตัว U เนี่ยออกได้ออกเสียงได้สองแบบนะครับ ออกเป็นอะก็ได้เป็น U ก็ได้นะครับ แต่ว่าดังนั้นอ่ะข้อสุดท้ายตรงนี้นะครับ ออกเสียงเป็น U นะครับ uniform uniform นะครับ ออกเสียงเป็นยอยักษ์นะครับ uniform แต่ว่าเครื่องแบบนะครับ ต่อไปนะครับ ตัว V ตัว V นะครับ V เนี่ยออกเสียงมันจะคล้ายๆวอแหวนนะครับ แต่ว่ามันไม่มันจะหนักเสียงมันจะหนักกว่ากว่าวอแหวนนะครับว่าจะต้องกดเสียงนะครับ V V นะครับ V นะครับเราใช้ริมฝีปากล่างนะครับริมฝีปากล่างนี้ไปแตะที่ฟันบนนะครับ V V นะครับ มันจะกลายเป็นเสียง V แหวนนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาฝึกกันนะครับ V V van V V van ต่อไปข้างล่าง V V violin V V violin ต่อไปนะครับ V V vest V V vest อ่านะครับ ต่อไปตัว W W นะครับ ออกเสียงวอแหวนปกตินะครับ W ออกเสียง W นะครับ มันจะต่างกับตัว V ไหมครับ V เนี่ยออกเสียงกดลงไปนะให้มันหนักนะ V แต่ว่า W นะครับ ออกเสียง W นะครับอ่ะถ้าพร้อมแล้ว W W wig W W wig ต่อไปข้างล่างนะครับ W W whale W W whale ไปตัวสุดท้ายนะครับ w w web w w web อ่ะต่อไปตัวนี้นะครับตัว x x นะครับออกเสียง x x g s นะครับ g s นะครับคำแรกนะครับ x x Xmas นะครับ x Xmas นะครับต่อไปข้างล่าง x x อ่าข้างล่างเนี่ยมันจะออกเสียงเป็นตัว Z นะครับ Z นะครับสองตัวเลยนะครับ ตัว X เนี่ยออกเสียงสองแบบนะออกเป็น X ก็ได้เป็น Z ก็ได้นะครับ ข้างล่างนะครับออกเป็น Xerox Xerox นะครับ แต่ว่า ตัวท้ายนะครับ ตัวท้ายเนี่ย ตัวท้ายเนี่ยออกเป็น นะครับออกเป็นตัว X นะครับ ตัว X นะครับ ต่อไปคำนี้นะครับอ่านว่า xylophone xylophone นะครับ xylophone ต่อไป ต่อไปนะครับตัว y นะครับ y เนี่ยออกเสียงเยนะครับ เหมือนยอยักษ์นะครับคำแรกนะครับ y y yo yo y y yo yo นะครับ ต่อไปอันนี้นะครับ y y yellow y y yellow ก็สุดท้าย y y yacht y y yacht อ่ะทีนี้ตัวอักษรสุดท้ายนะครับของภาษาอังกฤษนะครับตัวนี้นะครับตัว Z หรือว่าตัว Z นะครับ ออกเสียง Z Z นะครับ Z Z zebra Z Z zebra อ่าไปนะครับ Z Z zero Z Z zero อ่าสุดท้ายนะครับ Z Z zoo Z Z zoo อ่านะครับ ก็อย่าลืมนะครับอ่ากลับไปอ่านฝึกอ่านฝึกทบทวนกันดูนะครับ อย่างน้อย สาม ครั้งนะครับ three times นะครับ practice practice and practice อ่านะครับสำหรับในวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่นะครับ อีกทีหนึ่งก็เริ่มต้น unit ที่หนึ่งนะครับ ก่อนหน้านี้ยังไม่ได้เข้าสู่ unit นะครับ เป็นแกเป็นการฝึกนะครับตัวอักษรนะครับ แต่ว่าหลังจากนี้นะครับ หลังจากที่นักเรียนฝึกฝึกเขียนแล้วก็ฝึกอ่านตัวอักษรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกตัวแล้วนะครับ ก็จะเข้าสู่เนื้อหานะครับ unit หนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ก็แค่นี้ครับ see you again unit one นะครับ bye.